ณถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรถบรรทุกคันหนึ่งกำลังขี่ผ่านอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นเองก็มีชายแปลกหน้าเข้ามายืนอยู่หน้ากล้อง แล้วก็ขับมาแต่เช้าแล้วเนี่ย ยังหาร้านข้าวมันไก่ไม่เจอเลย
How far away are you?
เธออยู่ห่างออกไปแค่ไหน
There was another broadcast.
มีข้อความกระจายเสียงอีกครั้งบอกว่าซอมบี้แพร่ไป
It's spreading
เร็วกว่าที่พวกเขาคิดไว้
You should be here.
เธอควรอยู่ที่นี่ ได้ยินแล้ว
Just sit tight, sis.
แค่อย่าไปไหนก็ พอ
Back as fast as I can.
ฉันกำลังไปเร็วที่สุดที่จะทำได้ ไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้ว อะไรเนี่ย ผมเลยครับ บ้านะ นี่เราแค่จะมาซื้อข้าวมันไก่นะ แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซะได้ พระเจ้า นี่หยิบวิทยุสื่อสารก่อนเลย เราต้องหนีออกไปจากที่นี่ มันลืมอะไรบางอย่าง โอเค กลับมา แม็กกี้ แม็กกี้ วิ่งเลยครับ จังหวะนี้ โอ้ พระเจ้า โดนฟ้าแขน ปัดเลยฮะ วิ่งครับ จังหวะนี้
Helen! Oh, the truck's wrecked.
รถบรรทุกพังแล้ว แต่ ฉันโอเค
I'll get to you.
เดี๋ยวฉันติดต่อไปนะ ผมมีชักกระสุนเลยครับ แต่ที่นี่เพื่อยิง ยิงเลย เลื่อนหัวแม่มือเพื่อขยับ โอเค บ้านะ ซอมบี้ มีทุกที่เลย หลบเอาครับ กระสุนหมดแล้ว พระเจ้า วิ่งผ่านหีบกระสุน โอ้ โอเค 14 นัด ไม่นะ โดนเหมือนกันเลยเพื่อน เพียงแต่ว่าฉันรอดมาได้นะ ยิงเลย 20 นัด อีกนี่ โอเค ว่าไงซอมบี้ โอ้ ดูเหมือนว่า โอเค จังหวะนี้ครับ ผมจะรอดได้หรือไม่ โอเค ซอมบี้ที่อื่นต้องใช้กระสุนที่มากขึ้น โอ้ ผมนี่หลบเลยครับ โอเค
Are you there? Are you okay?
ยังอยู่ไหม โอเคหรือเปล่า เธออยู่ไหนน่ะ
I'm okay.
ฉันโอเค
I'm on foot.
กำลังเดินเท้าอยู่นะ
Jesus.
พระเจ้า
What?
อะไร
They're everywhere.
มีพวกมันอยู่ทุกที่เลย คราวนี้เยอะมากเหลือเกิน
This time.
Where? We're coming to get you.
อยู่ที่ไหนหรอ เรากำลังจะไปช่วยเธอไม่นะ
Dad, barricade the windows like we practiced.
พามากี้ไปบ้านพ่อ หาอะไรมากั้นที่หน้าต่างอย่างที่เราซ้อมกันไว้ เฮเลน เดี๋ยวฉันติดต่อไป เธอออกไปไกลเหลือเกิน
Yeah. Told you so.
ใช่ ใช่ ฉันบอกแล้ว ก็ใจแล้วน่า วิ่งต่อเลยเพื่อน ลำกล้องคู่จอมโหด โอ้ปืนใหม่ เยี่ยมเลย จัดต่อไม่รอเลยครับ โอเค ดูเหมือนว่าคราวนี้ผมจะได้เล่น2กระบอกแล้ว เยี่ยมเลย โอเค สลับอาวุธโอเค อ่าฮะ ปืนพก ปั้ง อีกทีแล้วก็อีกทีสลับกับลูกซอง เยี่ยมเลย อีกทีครับคู่เลย จะซอมบี้ จะทำให้ โปรโจทำให้ข้าไม่ได้กินข้าวมันไก่ นี่วืดเลย พระเจ้า นี่ สังหารได้10แล้ว3ตัว ปั๊บก็ให้ วิ่งครับจังหวะนี้ โอเค นี่แน่ โอ้ใส่กระสุนหลบเลยจังหวะนี้ ผมรอดไปจากที่นี่ได้ ดูซอมบี้พวกนั้นสิ โล่งแล้ว โอ้นั่นไงมาแล้ว จัดเลย สับซอง อีกที เปลี่ยนพก อ่าฮะ เจมส์
James,
เจมส์ อยู่หรือเปล่า
are you there?
คุณปู่ไงหลานรักเข้าไปข้างในกันเถอะโอ เค
We just pulled into Dad's.
เราเพิ่งมาจอดบ้านคุณ พ่อ
We'll be here for now,
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ก่อน แต่คงอยู่ได้ไม่นานหรอก
but don't be long.
That's great.
เยี่ยมเลยเฮ้ย
Did you put Maggie on?
เรียกมาขี้มาคุยหน่อยได้ไหม
Daddy!
พ่อคะ
Hey, Pumpkin.
ไงลูกรัก
Look,
ฟังนะ
I've just
พ่อแค่มีปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิดหน่อย
had a little trouble with the truck, so, I'm
แต่ก็ จะไปถึงช้านิดนึง
gonna be a little late. You look after your aunt
ลูกช่วยดูแลอาให้พ่อนะโอเคไหม
okay? I'll be there soon.
เดี๋ยวพ่อจะไป
I love you.
ถึงที่นั่นแล้ว
I love you too, Daddy.
พ่อรักหนูนะ หนูก็รักพ่อค่ะ โอเค จัดต่อในด่าน3เยี่ยมเลยบทที่1อ่าฮะ นี่ โอ้ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีซอมบี้เลยนะเนี่ย โอ้พูดถึงก็มาเลย พระเจ้าโดน2โอเคตรงนั้น หลบครับ ลูกซอง โอเค จังหวะนี้ ต้อง อ่าฮะ ตอนนี้ลูกซองเหมือนว่ากระสุนจะหมดแล้ว ผมต้องวิ่งต่อไป ยังมีปืนพกอยู่โอเคเยี่ยมเลย ไอ้ ปั๊บก็ให้โอ้ ไม่ตาย นี่แน่2นัดโอเค เจ้านั่นต้อง2นัดสินะ เยี่ยมเลยโอ้ ตึ้ม มีเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วย สั่นสะเทือน นี่แน่ เก็บกระสุน โอเคได้ กระสุนลูกซองมานะ ใส่แล้วก็ ประเดิม นี่ อีกที ใส่ไม่ทัน เปลี่ยนก่อน โอเค นี่ 3เลย อีกที ว่าไงเจ้าพวกซอมบี้ วืดไปหนึ่งที โอเค เยี่ยมเลย โอ้ ดูเหมือนว่าจะมี เฮ้ย เจ้าหนู มานี่สิ มาเลย มาสิ มาสิ มานี่ ไม่เป็นไรนะ มาสิ มา
It's okay.
นั่นแหละ นั่นแหละ เก่งมาก
Where'd you come from, little fella?
เจ้ามาจากที่ไหนกันนะ
What are we gonna call you, huh?
เราจะเรียกเจ้าว่าอะไรดีล่ะ และผมก็จะตั้งชื่อว่า นี่เลย หนานี่ ว่าไงเจ้าหนานี้ โอเค
Helen, how are you holding up?
เฮเลน สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ใกล้เสร็จแล้วล่ะ มันไม่ใช่ป้อมที่แข็งแกร่งอะไรหรอก
Fortress, but
แต่ก็ใช้งานได้ แม็กกี้นะสิ เสียสติไปแล้ว
Her Teddy.
เอาหมีเท็ดดี้มอลลี่ให้เธอ แล้วก็กอดเธอไว้สักพัก
Okay, I'll try.
โอเค ฉันจะลองดู ขอบใจนะ
No good at this.
แต่ฉันไม่ถนัดเรื่องพวกนี้นะ
Great, really.
เฮ้ย เธอทำได้เยี่ยมเลย แค่อดทนนะ ตัดไปที่ด่าน4ครับ บทที่1 ตอนนี้เราได้ เลือกสัตว์คู่ใจมาแล้ว นี่เลย ไปเลย นานี้ กลับมาอีกครั้งกับ ปืนกระบอกเดิมพร้อมกับสุนัขคู่ใจ โอเค นี่ โอเค วิ่งนำหน้าไปเลย โอ้โห ซิกแซกไปแล้ว เยี่ยมเลย คราวนี้มีเพื่อนเดินทางด้วย นี่ไง เก็บกระสุน โอ้ เครื่องบิน แน่นเลยครับ จอดไม่ได้ นี่ ลูกซองเลย จังหวะนี้เยอะเกินไป พระเจ้า ซอมบี้เยอะมากเลยที่นี่ โอเค เจ้าหมา นานี่ นำก่อนเลย โอเค นอกจากซอมบี้จะเยอะแล้วเนี่ย ต้นไม้ก็เยอะด้วยนะครับเนี่ย โอเค นี่ ระยะไกลเลย จังหวะนี้ก็วิ่งตาม หนานี้ไปนะครับ เพราะว่ากระสุนหมดแล้วยังไงแหละ กระโดด นี่ซิกแซกเลย กระสุนปืนอะไรกันนะ โอ้ ลูกซอง เยี่ยมเลย ลำกล้องคู่จอมโหด ปั๊บก็ให้แล้วก็นี่ โอ้วืดฮะ ได้หนึ่ง เยี่ยมมากนายนี้ ชึบชึบกระสุนหมดครับ วิ่งเราเอา โอเค พระเจ้า โอเค
You weren't kidding.
เธอไม่ได้ล้อเล่น
There's so
คราวนี้พวกมันเยอะมากเหลือเกิน
must have come
พวกมันต้องมาจากเมืองแน่ๆ
How's Maggie
แม็กกี้เป็นยังไงบ้าง
Oh, you know,
โอ้อย่างที่รู้ก็กลัวนะ
terrified.
เจอเธอก็ไม่ได้โอ้
I gotta go, Dad's bleeding.
เดี๋ยวนะ
What?
ฉันต้องไปแล้วล่ะพ่อเลือดออก
Is he bit?
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น โดนกัดเหรอ เฮเลน
Is Dad bit?
เฮเลน พ่อโดนกัดเหรอ
Ah, shit!
บ้าเอ้ย โอ้ ต่อที่ด่านที่5ฮะ นี่อะไร ปืนพกกับลูกซอง เยี่ยมเลยครับ นี่ กดเลย ชักกระสุน แล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ ปืนพกของผมจะ ไม่จำกัดเลยนะเนี่ย โอ้ แต่ก็มีเวลาอยู่ โอ้ พระเจ้า นี่ไง อีกที แล้วก็อีกทีหนึ่ง เติมกระสุน โอเค นี่ โอ้ เยอะมากเลยครับ นี่ ซิกแซกแบบรวดเร็ว โอเค กระสุนหมดแล้ว พระเจ้า นี่แน่ โอเค โอ้ ยังได้อยู่ครับ นี่ จังหวะนี้ต้องลูกซองเท่านั้น เปลี่ยนเป็นพก โอ้ วืดอีกทีหนึ่ง พระเจ้า โอเค ใช้เป็นพกดีกว่า นี่ 11 นัด โอเค เยี่ยมมาก ตรงนี้เลย อีกที โอ้ นี่แน่ เยี่ยมเลย ว่าไงเจ้าซอมบี้ นี่ไง ไม่ทันฮะ อีกที อีกทีหนึ่ง โอเค ดูเหมือนว่าทางจะโล่งแล้วนะครับเนี่ย นี่ เคลียร์ทางก่อน เปลี่ยนลูกซองแล้วก็นั่นเลยโอเค โอ้ตรงนี้คืออะไรนะโอ้นั่นน่าจะเยอะมาก เยอะจังหวะนี้ สาดกระสุนเยอะโอเค จัดแล้วเยอะ สาดแบบรัวๆว่าไงพวกซอมบี้ ไม่รอดหรอกนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาหลายตัวเลยอะบ้าจริงนี่ ยิงเลย พระเจ้าเอ้ย ตอนนี้มีแต่ โอเค ยังได้อยู่ครับ นี่เปลี่ยนลูกซอง ใส่กระสุน ปั๊บก็ให้ พระเจ้าโอเค ได้กระสุน ปั๊บ นี่ ยิงแบบดิจิตอลโอเค หลบครับจังหวะนี้ โอ้ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ สงสัยพายุเข้าโอเค พายุที่โหมกระหน่ำ ไปเลยนานี้
James?
เจมส์
James, are you there?
อยู่หรือเปล่า
They're getting through.
พวกมันกำลังเข้า มา
I'm not sure we can hold out.
ฉันไม่ แน่ใจว่าเราจะต้านมันได้ฉันหวังว่าเธอ
I hope you're...
พ่อคะพ่อเฮเลนเกิดอะไรขึ้นเฮเลน ได้โปรด บอกฉันเกิดอะไรขึ้น บ้าเอ้ย โอ้สงสัยจะมีคนโดนกัด พระเจ้า นี่เลย กระบอกคู่ใจ2กระบอก แล้วก็เจ้านานี้ ตามมาเลย โอเค นี่ชักกระสุน ฝนยังตกอยู่ พายุเข้าแน่นอนเลย พระเจ้า นี่ โอเค ดูเหมือนว่า นั่นคืออะไรกัน จัดเลย ก็แต่ยากนี่ เยอะ นี่โอ้แต่ว่ามันลดเร็วมากเลยนะเนี่ย ซอมบี้จัดเลย ผมนี่ โอเคโอ้ลั่นกระสุนทันเยี่ยมเลยเพื่อนโอ้ไม่นะ ไม่ได้เก็บกระสุนตรงนั้นพระเจ้า โอเค อันนี้ยังได้ กระสุนไม่จำกัดยังไม่หมดเวลา นี่เหลือ8นัด พระเจ้า 1,000 เมตรเยี่ยมเลย โอเค ผมไม่เติมกระสุนแล้ว เติมเลย ลูกซอง3นัด เยี่ยมนี่เลยลัด จึ๊บปึ๊บ เยี่ยมมากด่านนี้ เตรียมลูกซอง ใส่กระสุนรอไว้เลยครับ นี่ โอเคหมดละ โอ้ไม่นะ เจ้ารัดข้าทำไม โอเค มี6นัดนะฮะจังหวะนี้ โอ้ไร่ข้าวโพด ผมนี่กระโดดเข้าไปเลยพระเจ้า นี่ โอเค จึ๊บจึ๊บหลบได้โอ้โห เกือบนิดเดียวอะ โอเค ผมน่ะกำลังตามหาร้านข้าวมันไก่อยู่ไม่นะ โอเคจังหวะนี้ <laughs> เข้าเลยเข้าพูดอีกนะ นี่2เลย เยี่ยมมาก ใส่กระสุนก่อนตอนนี้มี14นัด เป็นลูกซอง โอเคนี่นี่ โอ้ นี่ลั่นเลย จังหวะนี้ ลั่นครับ เฮเลนเกิดอะไรขึ้นได้โปรดแค่
I shot Dad.
อะไร ฉัน ยิงพ่อ
He just
เขาเปลี่ยนไปโอ้
changed. He went crazy.
เขาคลุ้มคลั่ง
He attacked Maggie, and
เขาโจมตีแม็กกี้ฉันก็เลย ฉันต้องทำ ฉันยิง เขาโอ้พระเจ้า
I shot him. Oh my God, I shot him.
ฉันยิงเขาฉันยิง พ่อ
I shot Dad.
โอ้ สถานการณ์เกินเครียด เฮเลน ฉัน น่ะ พระเจ้าฉันลืมซื้อข้าวมันไก่มา วิวสวยมากเลยครับ ด่านต่อไปแน่เลยอ่ะ โอเค นั่นคือด่านที่ผมจะต้องเล่นสินะ โอ้ เยี่ยมเลย โอเค อ่าฮะ ลมหายใจอันว่างเปล่า เยี่ยมเลย แล้วก็ได้กล่องมาด้วย หากใครที่ชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ